ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาอวยพรอยู่ด้วยกับในเช้าวันนี้ที่จะมีโอกาสในการศึกษาและดูถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์เราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้านั้นไม่ตายแต่ทรงพระอานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตวิญญาณข้าแต่พระเจ้าตลอดข้อในกระดูกและไขในกระดูกอีกทั้งสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจของเราได้ด้วยขอพระเจ้าเมตตาอวยพรนำเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ที่จะได้รับฟังสิ่งที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ความคิดของมนุษย์ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานสร้างชีวิตของเราให้เติบโตเข้มแข็งและมั่นคงเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับก็ ในเช้านี้นะครับก็จะมีโอกาสในการดูด้วยกันในพระธรรม สุภาษิตนะครับบทที่สามข้อห้าถึงหกนะครับก็เชื่อว่าเป็นพระคัมภีร์ที่หลายคนคงจะท่องได้นะครับแล้วก็หลายคนก็คงจะจำข้อคัมภีร์ข้อนี้ได้นะครับในสุภาษิตนะครับบทที่สามนะครับข้อห้าถึงข้อที่หกนะครับบอกว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นนะครับ พี่น้องอ่านส่วนตัวที่บ้านพร้อมกันดีไหมครับว่าจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นนะครับก็ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์จะเป็นผู้ที่จัดเตรียมชีวิตของเราให้ราบรื่นนะครับวันนี้ก็จะมีโอกาสในการแบ่งปันสิ่งที่ได้รับจากการอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เกี่ยวกับเส้นทางที่ราบรื่นนะครับก็ บางครั้งในชีวิตของเรานะครับก็เป็นสิ่งที่สอนให้เราได้รู้ว่าความลำบากนั้นมักสร้างชีวิตของเราให้เข้มแข็งอดทนและสามารถพร้อมรับต่อการเผชิญปัญหาเป็นเหมือนกับเวลาเราเห็นการผลิตรถใช่ไหมครับการผลิต อุปกรณ์ต่างๆมักจะต้องมีการทดสอบใช่ไหมครับเหมือนกับความแข็งแรงของตัวรถเนี่ยหลายครั้งก็ต้องมีการทดสอบโดยการเอาไปชนใช่ไหมฮะเพื่อดูว่ามันจะสามารถคงทนได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นหลายครั้งในชีวิตของเราก็เปรียบเหมือนกันว่าเมื่อ เราทั้งหลายเผชิญความยากลำบากสิ่งนั้นก็พิสูจน์ความเชื่อและทำให้ชีวิตของเรามั่นคงเข้มแข็งขึ้นนะครับหลายครั้งเนี่ยความยากลำบากก็สอนเรามากยิ่งกว่าความสะดวกสบาย และแต่ว่ามีจะมีสักกี่คนครับที่เราทั้งหลายเนี่ยเลือกถ้าเลือกได้ใช่ไหมฮะจะเลือกความลำบาก เนาะ ระหว่างความลำบากกับความสะดวกสบายก็เชื่อว่าเราแต่ละคนก็คงจะเลือกสิ่งที่มันเป็นความสะดวกสบายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งนะครับเราเห็นว่าในพระคัมภีร์พูดถึงถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นทางที่ไม่ได้ราบเรียบเลยแล้วก็เป็นทางที่ที่เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นความยากลำบาก แต่ว่าถ้าความยากลำบากนั้นมาจากสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตสิ่งนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สร้างชีวิตของเราให้มั่นคงแต่ว่าถ้าสิ่งนั้นนะครับมาจากความยากลำบากนั้นมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดการทำตามใจตนเองหรือว่าการทำบาปเนี่ยสิ่งนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นความลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งในชีวิตของเราอาจจะเผชิญความยากลำบากบ้างแต่ว่าให้ความยากลำบากนั้นเป็นความมั่นคงในชีวิตของเราแต่ว่าคนที่เดินติดตามพระเจ้าเราเชื่ออย่างหนึ่งใช่ไหมฮะว่าเราจะเจอกับการ ทางเส้นทางที่ราบเรียบที่พระองค์ทรงพาเราไปถึงแม้ว่าข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับภูเขาเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคแต่พระองค์จะเป็นผู้ที่ทำให้ทางเหล่านั้นมันราบเรียบได้นะครับเหมือนที่พระธรรมสุภาษิตหลายๆตอนได้ให้แนวคิดนะครับกับเราว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่จัดเตรียมหนทางต่างๆให้กับเรานะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ก็ได้บอกถึง วิธีที่ทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยราบเรียบนะครับซึ่งพระเจ้าเป็นผู้กระทำนะครับในสามอย่างด้วยกันนะครับก็คือว่าได้พูดถึงวิธีนะครับที่จะทำให้วิถีชีวิตของเราราบเรียบซึ่งพระเจ้าจะเป็นผู้กระทำนะครับซึ่งเชื่อว่าพี่น้องก็เห็นชัดอยู่แล้วจากพระคัมภีร์ตอนนี้ใช่ไหมพูดในสามประโยคด้วยกันก็คือว่าอย่างแรกก็คือ วางใจในพระเจ้านะครับ หลายครั้งเนี่ยการวางใจในพระเจ้าเนี่ยมักจะเป็นการใช้ในการสอนใช่ไหมครับหรือหนุนใจซึ่งกันและกันว่าเออจงวางใจในพระเจ้านะหรือว่าให้เราวางใจในพระเจ้าแต่การวางใจในพระเจ้านี้ไม่เพียงแค่เป็นการสอนหรือเป็นเพียงแค่ความรู้แต่ว่าหรือความเข้าใจเท่านั้นแต่สิ่งนี้จะต้องเป็นภาคปฏิบัติในชีวิตของเราเมื่อเราเจอสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราหลายครั้งเรารู้ว่าจะต้องวางใจในพระเจ้าแต่ว่าในเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะต้องออกมาสู่การเป็นภาคปฏิบัตินะครับการวางใจในพระเจ้านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเรามองว่ายากก็คงยากนะครับเพราะว่าถ้าใจของเราไม่สู้หรือใจของเราไม่ได้ไม่ได้นึกถึงว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่ยากแต่เมื่อเราคิดถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงวางใจในพระเจ้าได้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นพระเจ้าทรงดีต่อชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราวางใจในพระเจ้าได้เพราะพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราใช่ไหมครับพระเจ้าทรงดูแลพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ดีนะครับพระองค์ทรงรักเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้ารักเราพระองค์ก็จะทรงให้สิ่งที่ดีกับเรา พระองค์ทรงมี มีสัญญาแก่เรานะครับพันธสัญญาแก่เราใน ปัจจุบันและในอนาคตกับเราพระองค์บอกว่าในเยเรมีย์ใช่ไหมครับยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้เกิดอนาคตและความหวังใจแก่เจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าพี่น้องลองคิดดูนะฮะเหตุผลรวมๆกันทำไมเราถึงวางใจพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าดีเพราะพระเจ้ารักเราพระองค์ทรงมีพระสัญญาสำหรับเราสำหรับอนาคตของเราและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักษาสัญญานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดเลยที่เราจะวางใจในพระเจ้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เป็นสิ่งที่เราเตือนอยู่เหมือนในพระคัมภีร์ใช่ไหมฮะดาวิดบอกว่าจิตใจเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในเพราะฉะนั้นให้จิตใจของเราวางใจพระเจ้าและนี่ก็เป็นเหตุผลที่เราสามารถวางใจในพระเจ้าได้นะครับ เหมือนกับ เคยยกตัวอย่างใช่ไหมครับเมื่อวันนี้เราเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับเวลาเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเมื่อเราไปจังหวัดที่เราไม่รู้ทางเนี่ยสิ่งที่เรามักจะใช้กันก็คือแผนที่ใช่ไหมครับหรือว่า ระบบนำทาง จี พี เอส หรือ Navigator ต่างๆแต่ว่ามันคงจะดีกว่านั้นถ้าเกิดเราเดินทางไปกับคนที่เป็นผู้ขับและเขาสามารถรู้ทางนะครับเขาก็สามารถนำทางโดยที่เราไม่ต้องเปิด จี พี เอส ไม่ต้องคอยดูสิ่งต่างๆแต่เขาสามารถพาเราไปถึงถึงจุดหมายได้และความไว้วางใจของเราก็จะมีอย่างเต็มเปี่ยมเช่นกันนะครับและยิ่งกว่านั้นเนี่ยคนที่พาเราไปเนี่ยถ้าไม่ใช่เพียงแค่คนที่รู้ทางเท่านั้นแต่เขารู้เรารู้ด้วยว่าสมมุติว่าเราเป็นคนที่เมารถใช่ไหมฮะ คนเหล่านั้นเนี่ยก็คงไม่กลั่นแกล้งเราใช่ไหมฮะเขาก็คงจะขับรถแบบระมัดระวังไม่ขับรถแบบเหวี่ยงกันไปเพราะฉะนั้นพระเจ้าที่ทรงพาเราไปเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้งเราเป็นพระเจ้าที่ทรงดูแลเลี้ยงดูเราและพระองค์จะทรงพาเราไปในในเส้นทางต่างๆเพราะฉะนั้นเราจึงวางใจในพระเจ้าได้เพราะพระองค์ทรงรู้จักเราและพระองค์ทรงรักเรานะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราวางภาระหนักของเราลงวางความกังวลของเราลงและวางใจของเราลงที่พระเจ้านะครับในสิ่งที่สองนะครับก็คือว่า ให้เราไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองนะครับ ให้เราไม่พึ่งพาความรอบรู้ของเราเองครับ ไม่พึ่งพาความรอบรู้ของเราเองนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่ เราที่เต็มด้วยความรู้นะครับเต็มด้วยทักษะเต็มด้วยความสามารถถูกยอมรับทางสังคมถูกยอมรับทางที่ทำงานมีศักยภาพมีโปรไฟล์มากมายนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มั่นคงอยู่แล้วถึงแม้ว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้ช่วยเราแต่ว่าเราก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่า เนื้อพีตอนนี้บอกว่าถ้าเส้นทางเราจะราบเรียบหรือว่าไปได้ดีเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่ไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองนะครับด้วยกำลังด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งมนุษย์พยายามจะควบคุมสิ่งต่างๆเพราะว่ามีความรอบรู้มีความเข้าใจที่มากแต่พระเจ้าเตือนเราว่า อย่าให้เราพึ่งพาความรอบรู้ของเรานะครับแต่เราพึ่งพายึดหรือขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าในชีวิตของเราแทนที่เราจะพึ่งพาตนเองในหลายครั้งในชีวิตประสบการณ์ส่วนตัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายครั้งเมื่อเราแบบวางใจในปัญญาของเราในความเก่งของเราก็อาจจะทำให้เรา ได้รับบทเรียนของพระเจ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยความปัญญาของเราเป็นสิ่งที่ใช้ได้แต่เราไม่ควรจะมีหัวใจที่เย่อหยิ่งจนเราไม่พึ่งพาหรือแสวงหาพระเจ้าในหลายครั้งใช่ไหมฮะ ในอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากความมั่นใจแล้วก็ความอ่าเขาเรียกว่า ความคิดของตัวเองว่าฉันเก่งแล้วฉันทำได้ดีแล้วฉันไม่ต้องระมัดระวังมากก็ได้เพราะว่าฉันสมมุติเรื่องการขับรถใช่ไหมฮะฉันแบบว่าอาจจะแบบ ขับเก่งแล้วนะครับอาจจะแบบหลับตาขับยังได้เลยแต่ว่าการหลับตาขับก็ไม่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่พึ่งพาพระเจ้าถึงแม้ว่าเรามีความชำนาญแล้วก็ตามแต่ยิ่งสิ่งที่เราชำนาญแล้วอย่าให้ลดการแสวงหาพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเป็นการเปลี่ยนจุดศูนย์กลางจากตัวเราเองในการพึ่งพาในความมั่นคงที่เราเหยียบอยู่บนความมั่นใจในสติปัญญาของเราเนี่ยไปสู่การยืนอยู่บนความไว้วางใจพระเจ้าสิ่งนี้นะครับเป็นการแสดงออกถึงความถ่อมใจลงไม่หยิ่งในปัญญาที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพึ่งพาความรอบรู้ไม่ใช่การไม่ใช้ความคิดไม่ใช่ความรู้ แต่คือการถ่อมตัวถ่อมใจลงในการพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรู้ทุกสิ่งและจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับคนที่รักพระองค์นะครับในสิ่งที่สามสุดท้ายนะครับก็คือว่า ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับและเป็นสิ่งที่สำคัญด้วย เราทั้งหลายไม่เพียงแค่ ต้องวางใจในพระเจ้าหรือว่าพึ่งพาความรอบรู้ ไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเท่านั้นแต่ว่าเราควรจะรับรู้พระองค์ในทุกทางนะครับคำว่ารับรู้เนี่ยอาจจะคือการพยายามมองและสังเกตสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงและตรัสกับเราผ่านทั้งสิ่งรอบตัวหรือสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเรานะครับ แต่คำข้างบนนี้เนี่ยที่ได้บอกไปเนี่ยไม่เพียงแค่รับรู้เท่านั้นแต่ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าแต่ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะครับหลายครั้งเราจึงต้องกลับมาสู่การมองว่าเรายอมรับไหม สำหรับเหตุการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเรายอมรับไหมกับเหตุการณ์ที่เราไม่ยังไม่เห็นว่าสิ่งนี้พระเจ้าจะให้มันจะเป็นสิ่งดียังไงสำหรับที่พระเจ้าบอกกับเราแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราพร้อม ที่จะยอมรับพระองค์ ในทุกทางที่พระองค์จะพาเราไปไหมไม่ว่าทางเหล่านั้นจะเป็นบททดสอบไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารในชีวิตแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อเหตุการณ์ดีอย่างเช่นพระเจ้าทรงพาชนชาติอิสราเอลไปในถิ่นทุรกันดารก็เพื่อที่จะให้ชนชาติอิสราเอลได้รู้จักพระเจ้าของเขานะครับใช่ไหมฮะเมื่ออิสราเอลอยู่ในแผ่นดินอียิปต์สี่ร้อยสามสิบปีเขาก็ เริ่มห่างหายจากพระเจ้าจน ในช่วงถิ่นทุรกันดารเนี่ยเขารู้จักว่าพระเจ้าที่เขาเชื่อหรือเคารพบูชาหรือของบรรพบุรุษเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดารนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้าต่อเส้นทางต่างๆที่พระองค์กำลังจะพาเราไปนะครับแล้วก็ เราบางครั้งเนี่ย เรายากที่จะยอมรับนะครับในสิ่งที่เราไม่ชอบใจแต่ให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับในพระประสงค์และแผนการของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงมีความเข้าใจมากกว่าเราพระองค์ทรงรู้มากกว่าเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเห็นและรู้ในอนาคตต่างๆในชีวิตของเรานะครับถ้าเรายกตัวอย่างใช่ไหมฮะก็อย่างเช่นสมมติวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมฮะเรารู้ว่า วัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่เมื่อฉีดแล้วก็ส่งผลดีต่อร่างกายของของเด็กๆใช่ไหมครับให้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคต่างๆแต่เมื่อเด็ก จะรู้ว่าคุณพ่อแม่จะพาไปฉีดยามีใครแบบชอบไหมฮะก็คิดว่าคงไม่มีใครชอบใช่ไหมฮะก็คงจะร้องไห้บอกทำไมพ่อแม่ทำแบบฉันแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อแต่ว่าเมื่อสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีหลายครั้งคุณพ่อแม่ก็ฝืนในความรู้สึกของลูกเพื่อให้ลูกได้ได้สิ่งที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งพระเจ้าอาจจะให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพื่อหลายนั้นมีวัคซีนในชีวิตของเราเพื่อจะตัดสินใจและดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างดีนะครับ มีเหตุผลที่เราสามารถยอมรับรู้พระองค์ได้ในทุกทางด้วยนะครับอย่างเช่นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งเพราะฉะนั้น พระองค์จะเป็นผู้ที่รู้เหตุการณ์ต่างๆนะครับในชีวิตของเราด้วยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีแผนการและมีวัตถุประสงค์สำหรับชีวิตของเราพระองค์ทรงรักเราและแผนการของพระองค์ก็มีไว้เพื่อสวัสดิภาพเพราะฉะนั้นนะครับเรามีเหตุผลมากมายที่จะวางใจพระเจ้าได้เรามีเหตุผลมากมายที่จะยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางได้เรามีเหตุผลมากมายที่จะไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเป็นหลักได้นะครับแต่ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้เดินบนเส้นทางที่ราบเรียบเดินบนเส้นทางที่มั่นคงไปกับพระเจ้าของเรานะครับเราจะมีโอกาสในการอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรให้ความวางใจที่ทั้งหลายนั้นได้มีในพระองค์นั้นได้เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเพิ่มพูนมากขึ้นขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายในสามสิ่งนี้ที่จะทำให้ชีวิตของเราทั้งหลายมั่นคงและเดินไปกับพระเจ้าอย่างเอาจริงเอาจังก็คือเราทั้งหลายจะมีชีวิตในความไว้วางใจพระเจ้าเราทั้งหลายนั้นจะไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่เราทั้งหลายจะแสวงหาพระเจ้าเสมอแม้ในความถนัดของเราข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้าอวยพรนำเราทั้งหลายทั้งหลายนั้น จะเห็นการอวยพรของพระเจ้าที่ทั้งหลายนั้นจะเป็นคนที่ยอมรับรู้พระองค์ในทุกเส้นทางทุกแผนการที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นเติบโตเข้มแข็งมั่นคงเดินไปกับพระเจ้าบนดินแข็งข้าแต่พระเจ้าบนความมั่นคงในจิตใจของเราบนร่างกายของเราและโดยพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นเราจะเห็นชีวิตของเราเติบโตขึ้นบนความไว้วางใจพระองค์เราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตของเราทั้งหลายและพี่น้องทุกคนนั้นเต็มด้วยความรักสันติสุขพระพรที่มาจากพระเจ้าเสมอจะไม่ขาดสิ่งดีใดเห็นการจัดสรรจัดเตรียมให้กำลังเรี่ยวแรงในตลอดทั้งวันและในวันต่อๆไปด้วยเราอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดี